ธิราชเจ้าจอมสยาม
เฮ้ย ทำไมอินทนูเกิดขึ้นตอนนี้
แย่แล้วอุบาทพระอินทร์
ราตรีเห็นอินทนู สว่างรัศมีดูประจักษ์ในห้วงเวหา อุบาทครั้งนี้อินทรา ผู้มีมหิมาแสดงพระเคราะห์นรชน ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย เจ้าประคุณ
สมัยกรุงศรีอยุธยา เกิดอากาศนิมิต เป็นอินทนูสีขาวขึ้นกลางเมือง พาดแต่ทิศหรดี ผ่านอากาศมายังทิศพายัพ เมื่อวันอาทิตย์ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสอง สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้า เสด็จพระที่นั่งหอพระ ครั้นค่ำลงเวลานั้น สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้า ก็ นฤพาน
จะเกิดเหตุร้ายใดขึ้นกับบ้านกับเมืองเราหรือยาย
เสด็จสู่สวรรคาลัย
เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั้น การสร้างถนนราชดำเนินได้สำเร็จลุล่วงแล้ว และกำลังดำเนินการสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคม พระองค์มีพระราชดำริถึงแผนผังสนามใหญ่ เชื่อมถนนราชดำเนิน กับบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อเตรียมการสมโภชในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ทั้งนี้ พระองค์มีรับสั่งให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการรักษาพระนคร ทรงปรึกษาการดำเนินการกับเสนาบดี ในระหว่างที่พระองค์เสด็จต่างประเทศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร องค์ประธานจัดงานพระราชพิธี และคณะกรรมการได้ประชุม เห็นสมควรให้ประชาชน ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการบริจาคเงิน เพื่อเป็นการเฉลิมพระขวัญพระองค์ ปรากฏว่า พระบรมวงศานุวงศ์ประชาชนทั้งในกรุงเทพและหัวเมือง ร่วมการเฉลิมพระขวัญกันทั่วหน้า ทำให้มีเงินจากการเรี่ยไรเป็นจำนวนถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ในระหว่างนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินยังพระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศส และทรงสนพระราชหฤทัย ในพระบรมรูปพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ที่ทรงม้าหล่อด้วยทองสำริด ซึ่งตั้งอยู่หน้าลานพระราชวัง พระองค์ทรงปรารภว่า ถ้ามีพระบรมรูปของพระองค์ทรงม้า ตั้งไว้ในสนามที่ถนนราชดำเนินต่อกับบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต ก็จะเป็นความสง่างามเหมือนอย่างประเทศในยุโรป ซึ่งในการก่อสร้างพระบรมรูปดังกล่าวนี้ ต้องเสียค่าใช้จ่ายราว สองแสน บาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้นำพระราชปรารภนี้เข้าที่ประชุมคณะเสนาบดี ซึ่งเป็นคณะกรรมการเรี่ยรายการเฉลิมพระขวัญ ที่ประชุมเห็นชอบที่จะนำเงินเรี่ยรายนี้ มาใช้ในการสร้างพระบรมรูปทรงม้าตามพระราชปรารภ ในการจัดสร้างพระบรมรูปทรงม้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงว่าจ้างโรงหล่อของพี่น้องตระกูลซุสแฟร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ให้เป็นผู้หล่อพระบรมรูปทรงม้า เมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ส่วนเงินบริจาคเฉลิมพระขวัญที่เหลือจากการสร้างพระบรมรูปทรงม้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำไปสร้างโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือต่อมาคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์อันถาวรอีกแห่งหนึ่ง ในวันประกอบพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการเชิญพระบรมรูปทรงม้าขึ้นประดิษฐานบนแท่นที่ลานพระราชวังดุสิต จากนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ทรงกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดผ้าคลุมพระบรมรูปทรงม้า เพื่อเป็นปฐมฤกษ์และประกาศพระเกียรติคุณในปรากฏสืบไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า
การซึ่งท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันสร้างรูปเราขึ้นไว้ในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นถาวรนิมิตอันดี ในความพร้อมเพรียงของชาติ อันเกิดขึ้นในใจท่านทั้งหลาย และแสดงเป็นพยานความเชื่อถือ ไว้วางใจในเจ้าแผ่นดินและรัฐบาลของตน อันเป็นเหตุจะให้เกิดมหคผล เพื่อความผาสุกสำเร็จแก่ชาติของเราในภายหน้า เราขอแสดงความขอบใจท่านทั้งหลายแท้จริง พร้อมกันกับด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ท่านผู้มีบรรดาศักดิ์ทั้งอาณาประชาราษฎรของเรา ในการที่ได้ยกย่องให้เกียรติยศ อันยิ่งใหญ่แก่ตัวเรา แต่เวลายังมีชีวิต จะเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจของเรา อยู่เป็นนิจนิรันดร
พระบรมรูปทรงม้าหล่อด้วยทองบรอนซ์ เสด็จประทับบนหลังม้าพระที่นั่ง ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดจอมทัพไทย พระหัตถ์ขวาทรงคทาจอมพล พระหัตถ์ซ้ายทรงถือบังเหียน ม้าพระที่นั่งหล่อด้วยทองสำริดบรอนซ์ ยืนประทับบนแท่นหินอ่อนสูงหกเมตรกว้างสองเมตรยาวห้าเมตร เสมือนพระรูปต่างพระองค์ อันเป็นศูนย์รวมความรักและศรัทธา ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ตราบชั่วนิจนิรันดร์ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับจากยุโรปแล้ว ก็มีพระอาการประชวรอย่างน่าวิตก พระองค์ทรงพยายามรักษาพระอาการประชวรตามคำแนะนำของแพทย์หลวงอย่างเคร่งครัด แต่เหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนพระราชหฤทัย จนทำให้พระอาการประชวรยิ่งทรุดลงไปนั้น คือการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อันประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเลื่อนนิยวานนท์ เนื่องด้วยเป็นพระราชโอรสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ตามเสด็จรับใช้ใกล้ชิด มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยให้พระราชโอรสพระองค์นี้เป็นไม้ทานพระกร คือให้เป็นพระอุปถากส่วนพระองค์ จนกระทั่ง พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชสิ้นพระชนม์ ด้วยพระชนษาเพียงสิบหกปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพอดี ยังความโทมนัสแก่พระองค์ยิ่งนัก